ได้ข่าวว่าเครื่องโกนสาวน้อยใช่ไหมครับหันไปดูทางฝั่งนู่นเลยครับโยธาเลยครับสาวๆทั้งนั้นเลย
เรามาเชียร์ทีมนี้ดีกว่าครับคุณเนท
จัดว่าดิจัดว่าดิเนี่ย เรียกว่าเนี่ยว่าดูเนี่ยกองเชียร์เลยดูกองเชียร์เนี่ย
กองเชียร์ก็เด็ดนะฮะ
โอเค เรามาเช็คความพร้อมกันก่อน
เอาละครับ เข้าที่แล้ว เช็คความพร้อมนะฮะ
โอเคครับ เช็คความพร้อมเช็คความพร้อม เครื่องกลเครื่องกลเครื่องกลพร้อมไหม พร้อมไหม
โอ้โหเสียงดังฟังชัดนะฮะ
อ่ะ ซี บี อี ซี บี อี อย่าน้อยนะอย่าน้อยนะ ซี บี พร้อมไหม พร้อมไหม โอเค
สุดยอดนะฮะเสียง
อ้าวอ้าวครับอ้าวอยากได้ใช่ไหมได้มา
ผมเห็นคนสวยแล้วผมไม่กล้าถาม
ใจจะละลายมาโยนโยนฮะโยนฮะโยนฮะพร้อมไหม
อะไรนะได้ยินอะไรนะ
โยนฮะพร้อมไหม
อึมนะฮะ
เดี๋ยวอันนี้พี่ให้กวนตีนหรือกวนตีนกันเอง โอเคครับ ไอ ซี ไอ ซี อย่าอย่าอย่าน้อยนะอย่าน้อยนะ ไอ ซี พร้อมไหม พร้อมไหม โอเคทุกทีมพร้อมเคลียร์สนามเลยครับเคลียร์สนามเลยระวังระวัง
เอาละครับ
เอาเสียง
ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องนะฮะออกจากสนามนะฮะ
ไม่เกี่ยวข้อง ทำแนวนอกสนามเลยครับทำเลยครับ
เพราะเขาวิ่งเร็วกันมากนะฮะ
ฟังสัญญาณครับฟังสัญญาณดูพร้อมฟังสัญญาณนะครับ
พี่เบิ้ม พี่เบิ้ม
เร็ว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 ไปแล้ว มันมากครับมันมาก
ไม่